มากินข้าวพี่น้องค่ะ กินส้มปลาน้อยพี่น้องส้มปลาน้อยแซ่บแซ่บค่ะ ส้มปลาจำบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องค่ะส้มปลาจำแล้วก็มีป่น มีป่นปลา มีซุปบักเขือพี่น้อง มีตุ๋นไข่ มีปลาทู แล้วก็มีปิ้ง ปิ้งตับ ปิ้งหมูขวนหลายอย่างพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันกินตอนเช้าค่ะ โอ้ตอนเที่ยง <laughs> ตอนเที่ยงพี่น้อง เอ้ยลงหน้าลงหลังแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ใกล้สิเป็นอัลไซเมอร์แล้ว กินข้าวตอนเที่ยงนำกันจ้า จัดไปเด้อสายวิ่งหนึ่งกันยายนหกเจ็ดพี่น้องหนึ่งกันยายนหกเจ็ด วิ่งเก้ากับศูนย์พี่น้องวิ่งเก้ากับศูนย์ค่ะ
นี่ว่าว่า ผักผักผู้เฮ้ย มันก็ อืม
วิ่งเก้ากับศูนย์นะพี่น้องจัดไปหวยสัญจรงวดนี้มีเก้าแค่แท้มีเก้าแท้แท้พี่น้องมีเก้าอีหลี
แห้งน้ำว่ามา
ถ้าบ่มีเก้าเหมารถมาเอาข้อยไปเลี้ยงหมูกระทะโลดพี่น้อง วิ่งเก้ากับศูนย์นะพี่น้องเด้อจัดไป
เอามา
ฝากแชร์ด้วยเด้อพี่น้องค่ะฝากแชร์ด้วยนะ แชร์ใครแชร์ขอให้ถูกหวยงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายบ่มีดอกจ้ามีแต่ตัวนี้ล่ะ นะคะ จัดไปวิ่งเก้ากับศูนย์ห้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์ห้า มีแค่นี้ค่ะ หวยของแอดมีแค่นี้เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆมื้อนี้ค่ะ อย่าลืมอย่าลืมหวยมีเก้างวดนี้ จัดไปค่ะ จัดไป กินส้มปลาน้อยกันพี่น้อง อืมแซ่บๆค่ะ อืม แซ่บๆพี่น้อง อืมลูกโดด อืมแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ส้มปลาจ่อม
ผักยังอืมนี่มา ผักว่ะ
อืม แซ่บแซ่บค่ะซุปบักเขือ ฝากแชร์ด้วยนะเพื่อนๆเด้อจับแต่เด้อ วิ่งเก้ากับศูนย์ ห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์ห้าจัดไป คลิปนี้ไว้แค่นี้จ้า กินข้าวก่อนพี่น้อง